สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดสามโศก เราจะมาเก็บโหระเพราและใบกะเพรากันนะครับ โหระพาและใบกะเพรา ถูกแล้ว ไปกันต่อ ก่อนจะเก็บเกี่ยวรดน้ำกันก่อน ไปกันต่อ แฮ่ เรื่องความสวยงามก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสาวๆ ไปกันต่อ
ตัดโหระพาแบบนางร้ายในละคร
เอาไปนะจ๊ะ
ค่ะคุณนาย ตัดใบโหระพาแบบนางเอกในละคร นี่จ้ะพี่ย้อย
ค่ะ มีกะเพราก็ต้องมีโหระพา แต่ถ้าเธอมีเขา เราก็เก็บจริง ได้แล้วนะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ เย้